น้องมาดา
พ่อบ่เห็น
ฝากกดติดตามช่องไหนนะ ฮะ มาดา
คุยตาม
ฝากกดติดตามช่องไหนนะ
ก็ ก็ต้องบิงใบด้วยนะ
เอาช่องเจ้าของเดี๋ยวคือว่าฝากกดติดตามเนี่ย
บอก
เอา
ย่านบิงใบดา
อย่ามิงบิงใบได้แต่ ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดติดตามให้บิงใบด้วย
เข้ามาพี่ ยกล้อยกล้อ ป้าดยกล้อก็เปลี่ยน
มันบนนิ่งเลย
อะไรนะ
มันมันนิ่งอะ
อหย่างมันนิ่ง
นิ่ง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 แบบนี้
วันนี้วันอะไร
อุ้ยอุ้ย
วันจันทร์นี่ เอาสิไปไหน
นี่ไปแล้วเหรอ
เข้ามาพี่ ฝนมันตก อย่าขี่ลงไปเด้ เข้ามา เข้ามา พอปิดคลิปก่อนเด้อ ไปก่อน